จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะเลี้ยงสาวๆร้านนั้นเหมือนกันนะแต่ เขาทายไม่ถูกไงก็ ลองอีกร้านหนึ่งแล้วกัน โทษนะครับพี่ มีกระดาษไหมครับกระดาษเดี๋ยว
พี่ดูให้แป๊บนึงนะ
ขาวๆใหญ่ๆหน่อยครับใหญ่ โอเคเฮ้ยขอบคุณมากเลย
ได้ป่ะได้ป่ะ
ได้ครับได้แล้วผมถามนิดนึงดิคือไอ้โต๊ะตรงนั้นนะครับสองคนนะเขามานานยัง มาทานแล้วเหรออ๋อโอเคขอบคุณมากครับ ขอโทษนะครับ พอดีว่าว่างกันอยู่หรือเปล่าครับ ว่างอยู่ใช่ไหม วันนี้ผมมีอะไรสนุกสนุกมาเล่นให้ดูนิดนึง
อืม
มีเหรียญ10ไหมครับสัก3เหรียญเหรียญ10เหรียญ10ขอขยับตรงนี้หนึ่งนะ โอเค3เหรียญพอดี เดี๋ยวช่วยเทให้หมดได้ไหมอันนี้ช่วยเทให้หมดนิดนึง
ได้
ขอบคุณครับ เหรียญ10 3เหรียญ ถ้าผมจะบอกว่าผม สามารถทำอะไรที่มันพิเศษได้
นี่คือยังไงอะ
คงไม่มีใครเชื่อผมแน่นอนใช่ป่ะ
อ่า
ถ้าเชื่อก็แปลกนะครับ ถ้าผมทำไม่ได้ดีกว่า ถ้าผมทำไม่ได้เนี่ยผมจะเลี้ยงมือนี้ให้เลย
เออก็ดี
ยังไม่จบแค่นั้น พร้อมกับ เงินอีก 1,000 บาท
อืม
ถ้าผมทำไม่ได้ แต่ถ้าผมทำได้ ผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
อะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
ป๊อปค่ะ
ผมจะขออะไรป๊อปบางอย่างแต่ยังไม่บอกตอนนี้ ได้เปล่า
ได้
ได้จะนะคุ้มนะ
อืม <laughs>
คุ้ม โอเคโอเคเดี๋ยวขอใช้อันนี้ด้วยแก้วด้วยนะครับ อย่างนี้นะ เหรียญนะครับมี3เหรียญนะ1 2แล้วก็3นี่นะครับ3เหรียญ แก้วเปล่าไม่มีอะไร ดูดีครับ1 2เหรียญที่3 1 2อยู่นี่
เฮ้ยมันลงไปได้ไงอะ
1เหรียญจริงๆทีนี้2เหรียญ2เหรียญนี้ โต๊ะแข็งนะลองเช็คดูก่อน นั่งอยู่ไม่รู้หรอว่ามันแข็ง <laughs> 2เหรียญ
แข็ง อ่า
อยู่ตรงนี้
อ่าฮะ
ทีนี้ช่วยใส่เหรียญมานิดนึง
อืม
ครับ1 2นะ หายไปแล้ว 2 เหรียญ เหรียญสุดท้าย พร้อมยัง
อืม
ไม่มีอะไรนะโต๊ะแข็ง 1 2
เฮ้ย
3 เหรียญ ทีนี้สุดท้าย finale เลย ผมจะทำให้3 เหรียญเนี้ย หายไป ต่อหน้าต่อตาเลย แก้วครอบด้วยอ่ะ พร้อมยัง 1 2 3ครับ หายยัง เหรียญหายยัง
ยัง
ยังอีกเหรอเหรียญยังไม่หายเหรอ มองเห็นเปล่า มองเห็นเหรียญเปล่า
มองไม่เห็น
เรามองไม่เห็นก็คือหายแล้วไง
อ้าวเหรอ อ้าว อย่างนี้เลย
<laughs> ก็มองไม่เห็นก็คือหายเอาไม่ถูกเหรอ
ไม่
แบมือขึ้นมา ข้างนี้ข้างนี้ข้างเดียวช่วยผมนิดนึงไปอย่างนี้ แบมือก่อนแบบนี้นะ พร้อมนะครับ 1 2เฮ้ย อ๋อ แก้วทะลุลงไปแทน
เอ้ย
แก้วทะลุลงไปแทน สรุปว่าผมทำอะไรที่มันพิเศษพิเศษได้ไหม ทำได้ไหม
เอาได้
ทำได้ใช่ป่ะ โอเคงั้นผมขออย่างหนึ่งตามที่ผมบอกไว้ ผมอยากจะให้ป๊อปครับ ช่วยถ่ายรูป ทำหน้าเซ็กซี่
อ๋อ
ถ่ายคู่กับผม อัพลง Facebook
อ่า
โปรโมทรายการ Chic Magic ให้ผมนิดนึง แค่นั้นเองง่ายมากเลยเห็นปะ
โอเค
ง่ายไหม
โอ้ยมันยากตรงทำหน้าเซ็กซี่นี่แหละ อ่าเอาเลย
เอาเลยครับทำหน้าเซ็กซี่ก่อน
ทำไงอ่ะ
แบบบางคนชอบกัดปงกัดปากอะไรเงี้ยแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่า
หรือแบบว่าจุ๊บจุ๊บแบบสักอย่างอ่ะ
อ่า
ทำหน้าเซ็กซี่เอาทำหน้าเซ็กซี่ก่อน
พาไปจุ๊บได้ปะ
ได้
ตลกหน้าตัวเอง
อัพลง Facebook แท็กผมด้วยนะ
เอา ชิคมาก
Chic Magic ประมาณนี้เลย
ชิคแมน
อ่ะโพสเลยครับ
โอเค
ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมาก
โอเค
แล้วไว้เจอกันใหม่ครับ
ค่ะ
อ่ะ ดูจบกันแล้วอะเด้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ในแฟนเพจและถ้าใช่ อย่าลืมกด Subscribe ใน YouTube และที่สำคัญครับ อย่าลืมแชร์คลิป Chic Magic ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ